โอเคครับวันนี้มาทำอาหารไม่มีอะไรกิน มีมาม่าแล้วก็ข้าว มาม่าบวกข้าวเออเป็นข้าวมาม่าเออโอเค เดี๋ยว ไปต้มน้ำร้อน มาเติมก่อนนะครับผม หลังจากที่เราแกะเรียบร้อย ชิม ชิมเครื่องปรุง <laughs> คิดว่าทุกคนคงเคยทำละ น้ำร้อนพร้อมแล้วก็เทลงไปทีนี้ กินมาม่ากับข้าวกิน จานงม ปึ๊บ รอสามนาที นะมาเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บเปิดมา ใส่ข้าวเข้าไปอีก นี่ไงข้าวมาม่าเสร็จเรียบร้อย ไหนวะ กินทีนี้ แซ่บ อร่อยเหาะเลยครับผม ขออนุญาตไปกินก่อนแล้วกัน